สวัสดีค่ะ ช่องพิ Ladda ชีวิตในต่างแดนค่ะ วันนี้เราจะเข้าสวนค่ะ มาชมสวนเล็กๆของพี่ Ladda ค่ะ
วันนี้พี่ Ladda จะมาเข้าสวนอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาดูว่ามันฝรั่งของพี่ Ladda นี่ มันจะ ออกดอกออกลูกออกผลไหม มันจะมีมันฝรั่งให้กินไหมนะคะ อันนี้จะเป็นมันฝรั่งสีม่วง เพื่อนให้พันธุ์มาค่ะ น้องต่อยๆให้พันธุ์พี่ Ladda มาเนาะ ก็ ตอนแรกที่จะเอามาปลูกนั่นนะคะ ก็ปลูกช้านิดหน่อยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะมีมันฝรั่งให้พี่ Ladda ไหม เราจะปลูกในกระถางค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูนะคะ นี่นะคะ พี่ Ladda ปลูกเข้าในกระถางนี่นะคะ ไม่ใหญ่นะคะ แต่หรือว่าจะต้องรอให้ใบเขาตาย แต่อยากจะดูว่ามันมี มันฝรั่งไหม เพราะว่าพี่ Ladda นี่จะเอากระถางนี้ไปปลูกดอกไม้ค่ะ ก็เลยจะลองขุดดู เรามาดูด้วยกันนะคะ นี่ก็ได้กระป๋องมาใส่แล้วค่ะ เราจะมาขุดดูค่ะ ปลูกเองกินเองนอกจากเพื่อนๆจ๋า ปลูกเองกินเอง โอ้ยเนาะ นั่นนะ เดี๋ยวจะว่ามีหนอนเด้อพี่ Ladda บ่มักหนอนเด้อจ้ะ โอ้ได้มาแล้วค่ะ มึงเนี่ย มันไม่เป็นสีม่วงเนาะค่ะ มันคือหินแท้นี่ ขุดมาตอนแรกก็นึกว่าเป็นหินเนาะจ้ะเนาะ เราเดี๋ยวเราจะถอนต้นมันออกก่อน ถอนต้นเขาออกก่อนเนาะจ้ะเนาะ มึงดูมันมีหน่วยอยู่ในนี่บ่ โอ้ยหน่วยบ่มีพี่น้องมันดิ มีหน่วยจังสี่จะคือสีดำๆล่ะฮะ มันสุกเป็ดปกติมันเป็นสีแดงเนี่ย โอ้นี่เด็กคือหน่วยใหญ่แถวะ
มันฝรั่งของเราลูกเล็กมากค่ะ เพื่อนแนะนำมาว่ารอให้ใบเขาตายก่อนแล้วก็ หรือว่าให้เขามีดอก ก่อนนะคะ เขาถึงจะมีผลมีลูกค่ะ ลูกนกพิราบก็กลับมาเรื่อยๆค่ะ มานั่งอยู่บนต้นไม้ ส่วนพี่ Ladda ก็ดูทำสวนอย่างอื่น ปลูกบวบของไทยเอาไว้ค่ะ ไม่รู้จะเป็นผลไหม รอชมกันนะคะ
อันนี้ต้นบวบจ้ะ นี่ สูงขึ้นไปบนท้องฟ้าเลยคุณน่ะ แต่ว่าไม่รู้จะมี บวบให้กินไหม แต่แตงกวานี่มันมีลูกแล้วเด้อ มันมีลูกแล้วเด้อแตงกวาน่ะนี่น่ะ ลูกนี้ฮิตกระติดเดียวแหม นั่นน่ะ ลูกมันน่ะ แต่ก็จะเอา ปุ๋ยมาใส่ค่ะ ผักนี้จะปลูกไว้ทำพันธุ์นะคะ คิดว่าไอ้ตัวหนอนคงไม่มากินหมดไอ้ผัก ผักสลัดปลอดสาร ปลูกผักอีเลิศนำจ้ะแม่นผักอีเลิศบ่นี่ มีมาหยอดหนึ่งก็เลยเอามาเสียบไว้มันก็เลยแตกออกมาเนาะจ้ะ แต่ว่าก็ปลูกตั้งแต่พุ่นละ ตั้งแต่หนาวพุ่นละจ้ะ แต่ว่ามันเพิ่งแตกยอดออกมาจ้ะ ปลูกสวนเล็กๆน้อยๆ อันนี้ก็เป็นผักชีไปเรื่อย มันออกดอกอีกแล้ว เอาไปใส่ต้มยำอร่อย นี่แหละ หางจระเข้นี่แหละพี่ Ladda ตัดเอาไปกินกับน้ำมะนาว ตัดออกไปค่ะ แบบนี้ถ้าเรากลัวมันเน่าเราเอาไปแช่แข็งไว้ค่ะนี่นะ ปอกเปลือกนะคะ ปอกเปลือกออกดีๆ ล้างดีๆ เอาไปแช่แข็งไว้ก็กลายเป็นน้ำแข็งก็เอาใส่น้ำเย็นดื่มได้ตอนอากาศร้อนๆนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ ต้นหางจระเข้ค่ะเนี่ยมันฤดูหนาวไม่ได้เอาเข้าบ้านนะ ก็เลยเหี่ยวแห้งไปเลย แต่ตรงนี้ก็ตัดออกมาแล้วก็จะชำตรงนี้ใหม่ค่ะ ฝนผัดตกพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ยข่อยเอาผ้ามาตากฝนผัดตกบาดที่นี่ เอาเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ด ว่าสิประหยัดไฟเอามาตากแดดว่าซั่น ฝนผัดตกค่ะนี่ ฝนตกจ้ะ พุ่นน่ะฟ้ามืดฟ้ามัว ฝนตกอีหยังก็ชุ่มชื้นเนาะจ้ะ แต่ผ้า ผ้านี่มันบ่แห้งเท่านั้นล่ะ อันนี้สิเป็นนั่นนะ ต้นอันนั้นเด้อจ้ะ บัวหิมะจ้ะ บ่เคยปลูกนำเพิ่นจักเทื่อเนี่ย อ๋อตกซะซั่นน่ะ สิเก็บผ้าก่อน ถ่ายไปทั่วค่ะเพื่อนๆเอ้ย นี่แหละ วันหยุดก็แล่นเข้าแล่นออก ฝนก็ตกแน่ สิตากผ้าก็บ่ได้ตาก
ถึงจะฝนตกแดดจะออกก็ต้องออกไปเดินน้องหมาเหมือนเดิมค่ะ เดินออกมาก็มาเจอบรรยากาศดอกไม้สวยงามค่ะ ดอกไม้นี้ทานได้นะคะ เขาจะเรียกว่าดอกหูแมวค่ะ แต่ยังไม่เคยลองชิมนะคะ ตอนนี้มันหมดหน้าแล้วค่ะ ปีหน้าจะมาเก็บแถวนี้ละค่ะ จะมาเก็บไปจิ้มน้ำพริก หรือว่าจะเอาไปผัดค่ะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ กับดอกไม้สวยๆ ดอกไม้ธรรมชาติค่ะ ดูแลสุขภาพนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ